ครับก็สวัสดีทุกคนนะผมวิดีโอนี้เราจะมาอัปเดตในส่วนของการ map ปุ่มจอย T3 นะครับเล่นเกม eFootball สองพันยี่สิบห้า นะครับอัปเดตใหม่นะครับในส่วนของการตั้งค่าปุ่มนะแอปพลิเคชันที่ผมจะใช้จะเป็น Shooting Plus วี สาม ที่เป็นสีส้มนะครับเนื่องจากว่าสีฟ้าผมไม่สามารถส่งภาพขึ้นจอแล้วก็ตั้งค่าได้นะครับแต่ว่ามันก็สามารถตั้งค่าได้เช่นกันนะครับถ้าเกิดว่าใครดูวิดีโอนี้แล้วก็สามารถนำปุ่มที่ใช้ในการปรับแต่งจากแอปสีส้มเนี้ยไปตั้งค่าในแอปสีฟ้าก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการ map ปุ่มกันเลยนะครับผมในส่วนของการใช้แอปนะครับมันไม่ได้ใช้ยากนะก็แค่เราเปิดเข้าไปในส่วนของตัวแอปนะครับ มันก็จะมีเซตที่มันอยู่ตรงนี้นะครับมันจะบอกว่าให้เรากด Open นะเราก็แค่กดเข้าไป แล้วก็ เปิดฝั่งเนี้ยครับให้มันเป็นสีเขียวทั้งหมดนะให้มันเป็นคำว่า Open ทั้งหมด เสร็จแล้วเราก็พับจอลงแบบนี้แล้วเปิดเกมขึ้นมา โอเคทีนี้เราจะไปตั้งค่าในส่วนของการ map ปุ่มนะครับให้เราไปที่ Exact นะ จากนั้นก็ไปที่ Training ครับ เลือกทีมที่ตัวเกมตั้งให้หรือทีมที่เราตั้งเองก็ได้ครับ จากนั้นก็กด Free Training ครับเสร็จแล้วก็กด Attacking อ่ะพอเราเข้ามาถึงหน้านี้นะครับมันก็จะมีในส่วนของรูปในเซตนี้แต่ว่าเราจะไม่ตั้งตรงนี้นะเราไปกดที่ตัวหยุดนะครับแล้วก็ไปที่ Play Setting จากนั้นก็ไปที่ตัวนี้ครับ Button Config นะครับ มาตรงนี้แล้วการตั้งค่าปุ่มนะให้ตั้งระยะประมาณนี้ครับเนื่องจากว่ามันจะมีปุ่มสไลด์ด้วยในส่วนของตัวจอยนะแล้วก็ตั้งห่างๆกันหน่อยนะครับพอให้มันมีที่ว่างในส่วนของการลากนะโอเคเสร็จแล้วให้เรากดที่ตัว start ขึ้นมาครับโอเคพอเราเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับมันก็จะมีปุ่มที่อยู่ตรงเนี้ยข้างในแต่ว่าผมใช้ไปหมดแล้วนะผมจะทำการกดที่ New นะครับตรงนี้ ปุ่มก็จะกลับมาที่เดิมพอเรากดเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับเราก็จะเห็นปุ่มประมาณนี้จากนั้นเราก็ลากปุ่มนะอนาล็อกซ้ายนะครับก็จะเป็นตัว L นะ ลากวางก่อนได้เลยครับถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เล่นที่มีอนาล็อกนะครับตรงสีขาวเนี่ยก็สามารถวางไว้ตรงตำแหน่งนี้ก็ได้ครับมันจะได้ไม่ต้อง fix อะไรครับก็แค่ดึงเล่นปกติต่อไปเราก็กดที่ตัว L เข้าไปครับมันก็จะมีรัศมีให้เราดูตรงนี้ เราก็สามารถดึงรัศมีขึ้นลงได้นะ อันนี้อยู่ที่ความต้องการนะผมก็จะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะประมาณนี้ เสร็จแล้วก็กดตรงนี้ครับชัวร์ ผมจะตั้งจากฝั่งซ้ายไปขวานะครับโอเคต่อไปจะเป็นในส่วนของเมนู action นะครับก็จะเป็นปุ่มพวกที่ใช้เล่นนะครับก็คือกดยิงกด dash กดอะไรต่างๆนะครับปุ่มต่อไปก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม A นะปุ่ม A จะไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับก็ลากวางที่ปุ่มพาสได้เลยครับแล้วก็ Y ในส่วนของ Y ก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรครับวางได้เลยครับแล้วก็ในส่วนของ อาร์ บี ตรงนี้นะก็ลากวางได้เลยครับ ไปที่ปุ่ม dash เสร็จแล้วก็จะเป็นในส่วนของ X นะครับ ตัว X เนี่ยผมจะให้มันเป็นปุ่มโยนเข้าไปข้างในด้วยนะครับ ก็กดเข้าไปที่ X เลื่อนลงไปด้านล่างครับ มันก็จะมีในส่วนของจอยกับ Analog ซ้ายขวานะครับ ก็จะเลือกเป็นบวกกับ Analog ซ้ายนะ ก็จะเป็นตัวล่างครับ จากนั้นเราก็ดึงรัศมีนะ เขาตั้งเป็น standard ไว้นะครับ เราสามารถกดเข้ามาตั้งค่าที่หลังได้ ก็ลองใช้ไปก่อนครับ กด finish เราก็จะเห็นในส่วนของ X บวกกับ L นะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็ลากวางที่ปุ่มพาร์ทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของปุ่มยิงนะ ปุ่มยิงเราก็จะใช้ B นะครับ กดลงมา ก็จะเป็นตัว B ตัวนี้ เสร็จแล้วกดเข้าไปที่ตัว B ครับ แล้วก็ไปที่เมนูสไลด์นะครับ เมนูสไลด์ตรงนี้ กดเข้าไป เลือกเป็นเมนูที่สามนะครับ ใครเล่นไม่เข้ามือก็สามารถเลือกหนึ่ง สองได้นะ แล้วแต่ถนัดนะครับ จากนั้นลากไปที่เลเวลสักประมาณสิบสองนะครับ เต็มที่ไปเลย เสร็จแล้วก็กด finish ครับ เอาเลขหนึ่งวางไว้ที่ปุ่มยิงครับ เสร็จแล้วเอาเลขสองไปวางไว้ด้านหลัง ฝั่งขวาของปุ่มยิงครับ โอเค เสร็จแล้วปุ่มยิงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของปุ่มโยนนะ ปุ่มนี้จะใช้เป็นอนาล็อกขวา ก็จะเป็น R นะ วางตรงนี้นะครับ อันนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เวลาที่เราเล่น ถ้าเราอยากจะโยนบอลก็ดึงอนาล็อกขวาปกตินะครับ จะเข้าแย่งสองคนก็จะใช้อนาล็อกขวานะครับ ที่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการยิงแบบปั่นโค้งนะประมาณนี้ ก็จะใช้ในส่วนของ อาร์ ที นะครับ อาร์ ที ก็จะเลือกเป็นเมนูสไลด์เหมือนเดิมนะ ในส่วนของ อาร์ ที เรามาปรับกันทีหลังก็ได้นะ ผมก็จะเลือกเป็นกดยิงแล้วปล่อยนะครับ ปกติก็จะเลื่อนไปเป็นสักเลเวลเก้านะ อันนี้เลเวลเราสามารถปรับแต่งได้นะครับ ในส่วนของการ speed จากนั้นกด finish ครับ ลากเลขหนึ่งนะครับ มาวางไว้ตรงปุ่มยิงนะ เสร็จแล้วเลขสองวางไว้ข้างล่างครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของยิงชิปนะครับ ผมจะใช้เป็น แอล ที นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ แอล ที ครับ ไปที่เมนูสไลด์เหมือนเดิม เลือกเป็นเมนูที่สามนะครับ อันนี้อยู่ที่เราต้องการนะ ก็ใช้เป็นเลเวลห้าก็ได้ครับ standard จากนั้นก็กด finish เอาเลขหนึ่งวางที่ปุ่มยิงครับ แล้วก็เลขสองวางไว้ข้างบน ก็จะได้ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเปลี่ยนหัวนะ เปลี่ยนหัวก็จะเป็น แอล บี นะครับ แอล บี ก็จะกดแล้วลากลงมาวางไว้ที่ปุ่มพาร์ทเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้อะไร เสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็จะเป็นเมนูข้ามเฟรมข้ามช็อตนะครับ ก็ แอล สาม แอล สาม จะเป็นกดอนาล็อกลงไปตรงๆนะครับ ก็ลากวางไว้ที่มุมบนได้เลยนะครับ อาร์ สาม ก็เช่นกันนะ เอาไว้เปลี่ยนข้ามเฟรมข้ามช็อตนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ D-pad นะ D-pad ก็จะเป็น D-pad ซ้ายนะครับ D-pad ซ้ายก็จะวางตรงนี้ D-pad ขวาก็จะวางประมาณนี้ครับ ก็ไว้กด next นั่นเองนะครับ แล้วก็ D-pad ลงล่างนะ D-pad ลงล่างก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับ เอาไว้ข้ามในส่วนของไอคอนต่างๆนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ ข้างบนก็จะเป็นไฮไลท์ของเกมนะครับ วางไว้ตรงนี้ ถ้าเกิดไม่ตรงเราสามารถตั้งที่หลังได้นะครับ พอเรากดคำว่า save มันก็จะมีในส่วนของให้เราตั้งชื่อนะ เราก็ตั้งชื่อไปครับ เสร็จแล้วเราก็กด save จากนั้นเราก็กดที่ finish ครับผมตรงนี้ แล้วก็กดกลับไปที่เกมครับ กดที่จอยก็ได้นะ เนี่ย กดได้นะครับ กดที่จอยกดกลับไปเลย จากนั้นเราก็มาลองเล่นดู ก็ส่งปกติครับ นี่แทงมา ลองยิงม่วงดูครับ จังหวะเปิดมุมก็เปิดได้สองแบบนะครับ ก็กด X แล้วก็ตวัดเข้าไปแบบนี้นะครับ X analog ซ้าย โยนบอลก็สามารถทำได้สองแบบนะครับ ก็คือ X analog ซ้ายเหมือนเดิมครับ เราจะเปิดมุมอีกแบบหนึ่งก็ใช้ analog ขวาตวัดเข้าไปแบบนี้ก็ได้ครับ ต่อไปมาดูในส่วนของยิงแบบปั่นนะ ยิงแบบปั่นเรามาใช้ในส่วนของ อาร์ ที นะครับ อาร์ ที แล้วก็ดึงมาที่ข้างแบบริมเส้นแล้วก็ปั่นประมาณนี้ ต่อไปในส่วนของการยิงชิปนะ ชิปก็จะเป็น แอล ที นะครับ แอล ที ก็เนี่ยครับ จะชิปข้ามหัวไปแต่ว่าเราก็ต้องไปตั้งตามความถนัดนะครับ ก็ต้องไปปรับสเกลอีกทีนึงว่ามันจะช้าจะเร็วจะแรงประมาณไหนนะ ถ้าเรากดแบบไวเกินนะ มันก็จะยิงเรียบนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะดึงแบบให้ช้าหน่อย มันก็จะชิปให้นะครับ แต่ว่ามันก็จะโดนแย่งบอลไปก่อนนะ ประมาณนั้น ก็ลองดูใหม่ครับ มาถึง เนี่ยครับ ก็จะชิปประมาณนี้ ก็กด Y แทงทะลุช่องปกตินะครับ แทงทะลุช่องไปประมาณนี้ครับ Y เราสามารถกดเป็นปุ่ม Match Up ได้นะ ปุ่ม Dash ก็จะใช้ อาร์ บี นะครับ สกิลต่างๆก็จะใช้ปุ่ม Dash นะครับ ก็คือ อาร์ บี นั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้ Analog ซ้ายนะครับ ในการ บังคับทิศทาง โอเค ในส่วนของการอัปเดตการแมปปุ่มจอย T3 นะครับ เล่นเกม eFootball สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ หากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะ มีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ